ก๊าซเริ่มก่อตัวบนท้องฟ้า ทำให้ท้องฟ้ามืดครึ้มในเวลากลางวัน พื้นดินบางส่วนเริ่มบวม ยกตัวขึ้น หรือถึงขั้นพังทลายลง สิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณเตือนว่าภูเขาไฟกำลังจะปะทุ และนี่คือสิ่งที่อาจเกิดขึ้นอีกครั้งกับภูเขาไฟสเปอร์ มันอยู่ห่างจากเมืองแองเคอเรจซึ่งเป็นเมืองที่พลุกพล่านที่สุดแห่งหนึ่งของรัฐ阿拉สกาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้น ประชากรมากกว่าครึ่งหนึ่งของรัฐที่อยู่เหนือที่สุดของสหรัฐอเมริกาอาศัยอยู่ที่นั่น นอกจากนี้ยังมีสินค้าขนส่งทางอากาศจำนวนมหาศาลที่ผ่านสนามบินนานาชาติของเมืองทุกวัน เพราะงั้นทุกครั้งที่ภูเขาไฟที่อยู่ใกล้กับศูนย์กลางสำคัญแห่งนี้เริ่มปะทุ ผู้คนจะเริ่มให้ความสนใจ ขอบอกให้รู้ไว้นะ ประชากรประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านคนทั่วโลกอาศัยอยู่ในระดับอันตรายของภูเขาไฟมีพลัง นั่นหมายความว่ามีประชากรประมาณ หนึ่งในยี่สิบ คน อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงการปะทุของภูเขาไฟ ชาว阿拉สกาอาจหวังว่าการที่ภูเขาไฟสเปอร์ตื่นขึ้นมาอีกครั้งจะเป็นเพียงเรื่องแต่ง แต่มันเป็นเรื่องจริง หอสังเกตการภูเขาไฟ阿拉สกาพบสัญญาณเตือนว่าภูเขาไฟสเปอร์กำลังจะปะทุมากมาย ซึ่งทำให้ต้องเพิ่มระดับการเตือนภัยเป็นสีเหลือง ซึ่งหมายถึงความไม่สงบที่สูงกว่าระดับปกติ สเปอร์เคยปะทุมาแล้วสองครั้งในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และรุนแรงมาก ถ้าเราจัดอันดับการปะทุของภูเขาไฟโดยใช้มาตราส่วนตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ การปะทุเหล่านั้นจะอยู่ที่ระดับ หก หรือ เจ็ด ซึ่งไม่ได้เลวร้ายที่สุด แต่ก็ยังมีมูลค่าความเสียหายสูงถึง สิบถึงสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ ยังไงก็ตามตัวเลขเหล่านี้เทียบไม่ได้เลยกับการปะทุของภูเขาไฟเรดเอาท์ใน阿拉สกาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ภูเขาไฟอีกลูกหนึ่งที่ปะทุขึ้นและก่อให้เกิดความเสียหายมหาศาลถึง สามร้อยสี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ สาเหตุหลักมาจากเถ้าถ่านของภูเขาไฟไปโดนเครื่องยนต์ของเครื่องบิน เช่น เครื่องบิน เค แอล เอ็ม รุ่น เจ็ดสี่เจ็ด ที่เครื่องยนต์ดับลงเพราะเถ้าถ่าน ถ้าพวกคุณไม่เคยใส่ใจธรณีวิทยาที่ไม่เสถียรของ阿拉สกามาก่อน หลังจากเหตุการณ์นั้นพวกเขาคงเริ่มสนใจแล้ว เมื่อคุณคิดถึงอันตรายจากการปะทุของภูเขาไฟ สิ่งแรกที่คุณอาจจะนึกถึงคือเมืองปอมเปอี ประเทศอิตาลี แน่นอนว่านั่นเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่ทั้งเมืองถูกลาวาไหลท่วม แม้ว่าภูเขาไฟสเปอร์จะดูไม่เป็นอันตรายเมื่อเทียบกับภูเขาไฟวิซูเวียส แต่ก็ยังสร้างความเสียหายได้มาก ครั้งสุดท้ายที่ภูเขาไฟสเปอร์ปะทุคือในช่วงยุค เก้าสิบ และพ่นละอองลอยภูเขาไฟขึ้นไปในชั้นบรรยากาศสูงกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน เมตร มาทำความเข้าใจวิทยาศาสตร์กันก่อนดีกว่า ลองคิดว่าละอองลอยภูเขาไฟเป็นอนุภาคของเหลวที่ถูกปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศระหว่างการปะทุ อนุภาคเหล่านี้มักเกิดขึ้นเมื่อก๊าซจากภูเขาไฟเช่นซัลเฟอร์ไดออกไซด์รวมตัวกับน้ำและอนุภาคอื่นๆที่มีอยู่ในชั้นบรรยากาศของเรา ละอองลอยเหล่านี้ทำให้พื้นผิวโลกเย็นลงได้ เนื่องจากสะท้อนแสงแดดกลับเข้าสู่อวกาศโดยตรง และนั่นไม่ใช่ส่วนที่เลวร้ายที่สุด เพราะละอองเหล่านี้คงอยู่ในชั้นบรรยากาศได้นานหลายปีหลังจากการปะทุ ส่งผลให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพมากมาย การปะทุครั้งนี้ทำให้เกิดก๊าซร้อนและเถ้าถ่านจำนวนมากที่ไหลลงมาอย่างรวดเร็ว เรียกว่ากระแสไพโรคลาสติก พร้อมกับน้ำโคลนไหลหลากที่เรียกว่าลาฮา นอกจากนี้ยังมีก้อนหินภูเขาไฟขนาดใหญ่ด้วย ก้อนหินเหล่านี้มีขนาดใหญ่มาก บางก้อนยาวกว่า หนึ่ง เมตร และพุ่งออกมาจากภูเขาไฟราวกับลูกปืนใหญ่ของธรรมชาติ ตกลงไปห่างออกไปกว่า สิบ กิโลเมตร ความร้อนจากภูเขาไฟทั้งหมดได้ละลายส่วนหนึ่งของธารน้ำแข็งบริเวณใกล้เคียง ทำให้เกิดกระแสเศษซากที่กั้นแม่น้ำชากาชัดหน้าและสร้างทะเลสาบแห่งใหม่ขึ้นตามหุบเขา แต่การปะทุครั้งแรกของสเปอร์ก็มีข้อดีอยู่บ้าง บทเรียนสำคัญก็คือการตรวจสอบภูเขาไฟมีประโยชน์ การตรวจสอบในพื้นที่ลดความเสียหายทางเศรษฐกิจที่เกิดจากการปะทุได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเมืองที่มีการจราจรทางอากาศหนาแน่น สเปอร์ถือว่าอยู่ในช่วงสงบในขณะนี้ แต่ก็อาจปะทุขึ้นได้ในเร็วๆนี้ อย่างที่รู้กันดีว่าภูเขาไฟมีหลายประเภท ได้แก่ภูเขาไฟมีพลัง ภูเขาไฟสงบ หรือภูเขาไฟดับสนิท ขึ้นอยู่กับว่าภูเขาไฟแต่ละประเภทมีกิจกรรมมากน้อยแค่ไหน ถ้าเป็นภูเขาไฟมีพลัง มันจะยังคงส่งเสียงคำรามและปะทุอยู่บ้างเป็นระยะระยะ ภูเขาไฟสงบหมายถึงภูเขาไฟที่เพิ่งปะทุขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ แต่ยังคงสงบอยู่ และภูเขาไฟดับสนิทก็คือภูเขาไฟที่สงบมานานจนเราคิดว่ามันคงดับไปแล้ว ภูเขาไฟเซนต์เฮเลนเป็นหนึ่งในภูเขาไฟที่มีพลังและอันตรายที่สุดในสหรัฐอเมริกา ภูเขาไฟลูกนี้ถือเป็นภูเขาไฟที่ระเบิดรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกา การปะทุครั้งสุดท้ายนั้นรุนแรงมากจนทำลายยอดเขาสูงประมาณ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด เมตร พูดง่ายๆคือยอดเขาหายไปเลย และถ้าคุณคิดว่ากลุ่มเถ้าถ่านของภูเขาไฟสเปอร์นั้นน่าประทับใจแล้ว ภูเขาไฟเซนต์เฮเลนก็ชนะเลิศการแข่งขันครั้งนี้ เนื่องจากมันได้พ่นเถ้าถ่านขึ้นไปบนท้องฟ้าสูงถึง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรรัฐวอชิงตันตะวันออกจมดิ่งลงสู่ความมืดมิด แต่ไม่ใช่เพียงแค่นั้น ในเวลาเพียง สาม นาที การปะทุได้พ่นหินและฝุ่นที่ลุกโชนออกมา สามจุดเจ็ด พันล้านลูกบาศก์หลา มากพอที่จะเติมสระว่ายน้ำขนาดโอลิมปิกได้ หนึ่ง ล้านสระไปทั่วพื้นที่ป่าเขียวชอุ่ม ห้าร้อยเก้าสิบห้า ตารางกิโลเมตร จริงๆแล้วแผ่นดินไหวที่เป็นสัญญาณเตือนของการปะทุนั้นเริ่มขึ้นหลายสัปดาห์ก่อน ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดศูนย์ ริกเตอร์ได้เกิดขึ้น ส่งผลให้เกิดดินถล่มที่ด้านหนึ่งของภูเขาไฟ เมื่อสิ้นสุดวันที่มีการปะทุอย่างเป็นทางการ มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว ห้าสิบเจ็ด ราย สัตว์ป่าขนาดใหญ่เกือบ เจ็ดพัน ตัว เช่น กวางและเอลหายไป และนกนับล้านตัวนอนกระจัดกระจายอยู่บนพื้นดินที่ถูกเผาไหม้ นักวิจัยไม่คิดว่าเซนต์เฮเลนจะปะทุในระดับเดียวกันนี้อีกในเร็วๆนี้ แต่พวกเขาก็ยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์อยู่ เนื่องจากภูเขาไฟลูกนี้ยังมีโอกาสปะทุได้อีก แล้วก็นะคำว่า volcano มาจากชื่อโรมันว่า Vulcan ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งไฟของโรมัน ภูเขาไฟมักเกิดขึ้นที่จุดที่แผ่นเปลือกโลกซึ่งเป็นชิ้นส่วนของพื้นผิวโลกมาบรรจบกันเหมือนจิ๊กซอว์วงแหวนแห่งไฟตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกเป็นเขตอันตรายของโลกเมื่อพูดถึงภูเขาไฟซึ่งประกอบด้วยภูเขาไฟมีพลังอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อยสิบห้า ลูก ภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดที่ตั้งอยู่ในวงแหวนแห่งไฟและยังเป็นภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นใหญ่ที่สุดในโลกคือเมานาโลอาซึ่งมีความสูงมากกว่า สี่พัน เมตรและตั้งอยู่ในฮาวายนักวิจัยกล่าวว่าเมานาโลอาปะทุมาอย่างน้อย เจ็ดแสน ปีแล้วการปะทุครั้งล่าสุดเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสอง และดำเนินต่อไปจนถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคม ภูเขาไฟแห่งนี้เงียบสงบมาตั้งแต่ยุค แปดสิบ จนกระทั่งภูเขาไฟแห่งนี้ตัดสินใจตื่นขึ้นมาอีกครั้งเนื่องจากการติดตามอย่างต่อเนื่องของหอสังเกตการภูเขาไฟฮาวายทำให้ไม่มีผู้เสียชีวิตจากการปะทุครั้งล่าสุดนักวิจัยได้ทุ่มทุนมหาศาลในการเฝ้าระวังภูเขาไฟไม่เพียงแต่เพื่อลดความเสี่ยงทางเศรษฐกิจเท่านั้นแต่ยังเพื่อช่วยชีวิตผู้คนอีกด้วยความพยายามล่าสุดคือการขุดเจาะลงไปในภูเขาไฟ เมื่อไม่นานมานี้กลุ่มนักวิทยาศาสตร์ได้เดินทางไปยังไอซ์แลนด์ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดที่มีภูเขาไฟมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเฉพาะในไอซ์แลนด์ที่เดียวก็มีภูเขาไฟมีพลังอยู่ถึงประมาณ สามสิบสาม ลูกแล้วแต่ภูเขาไฟที่น่าสนใจที่สุดสำหรับนักวิทยาศาสตร์คือภูเขาไฟคราฟลาคราฟลาปะทุมาแล้วประมาณ สามสิบ ครั้งในช่วง หนึ่งพัน ปีที่ผ่านมาและปะทุครั้งล่าสุดในช่วงกลางยุค แปดสิบ โครงการที่มีชื่อว่า คราฟลา Magma Testbed หรือเรียกสั้นๆว่า เค เอ็ม ที หวังว่าจะช่วยพัฒนาความเข้าใจเกี่ยวกับพฤติกรรมของแมกมาใต้ดิน ข้อได้เปรียบหลักของการวิจัยการขุดเจาะนี้คือการคาดการณ์ความเสี่ยงของการปะทุของภูเขาไฟแต่ยังช่วยผลักดันการใช้พลังงานความร้อนใต้พิภพให้ก้าวหน้าขึ้นได้อีกด้วยคุณลองจินตนาการถึงการมีไฟฟ้าที่ขับเคลื่อนด้วยแหล่งพลังงานภูเขาไฟที่ไร้ขีดจำกัดดูสิ ทีม เค เอ็ม ที จะเริ่มเจาะรูลึกลงไปในพื้นดินของภูเขาไฟในปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยมีเป้าหมายว่าจะเจาะลึกลงไปกว่า หนึ่งจุดหก กิโลเมตรใต้พื้นดิน เพราะการตรวจสอบกิจกรรมของลาวาเมื่ออยู่บนพื้นผิวกับเมื่อยังอยู่ใต้ดินนั้นแตกต่างกัน วิธีนี้จะช่วยให้นักวิจัยฟังเสียงชีพจรของโลกได้ พวกเขาบอกว่าการวิจัยครั้งนี้เป็นการปฏิวัติวงการเหมือนกับครั้งแรกที่มนุษย์ไปดวงจันทร์ โอ้ และพูดถึงเรื่องนั้นฉันตกใจมากเมื่อพบว่ามีภูเขาไฟอยู่ทั่วทั้งระบบสุริยะ ใช่แล้ว ดาวเคราะห์และดาวบริวารอื่นๆก็มีภูเขาไฟเช่นกัน ภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเราคือภูเขาไฟโอลิมปัสบนดาวอังคาร มันเป็นภูเขาไฟแบบโลกคล้ายกับภูเขาไฟที่อยู่ในหมู่เกาะฮาวาย มีความกว้างประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร ถ้าเราขนมันกลับมายังโลก มันเกือบจะครองพื้นที่โปแลนด์เกือบทั้งหมดโห